สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับตอนนี้ก็ กำลังรอรถอยู่ที่สถานี ฉางชาหนานนะฮะ ก็เป็นสถานีสายใต้นะครับก็แปลว่าใต้นะครับของเมืองฉางซามณฑลหูหนานนะฮะ ก็ ตรงนี้ก็กำลังรอขึ้นรถนะครับวันนี้จะให้ดู อย่างรถทัวร์เมืองจีนนะครับบางทีสายไกลๆเนี่ยกลางคืนเนี่ยเขาจะแวะ เนื่องจากบางเส้นทางนะครับอาจจะเป็นพื้นที่ห่างไกลเขาจะแวะอะไรประหลาดๆหน่อยนะครับจะเป็นแบบ เหมือนกับที่พักอะไรไม่รู้อยู่กลางป่าเขานะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นจุดพักอะไรใหญ่โตเหมือนกับรถทัวร์เมืองไทยนะครับ จุดนี้เนี่ยผมกำลังเดินทางไป ฉางซาไปหนานหนิงนะครับอันนี้เขาแวะเนี่ยครับจุด แล้วพวกนี้เนี่ยเขาจะมีข้าวพวกนี้ฟรีนะครับซื้ออันนี้ ถ้าจำไม่ผิด20 หรือ 25 หยวนเนี่ยซึ่งจัดว่าแพงเหมือนกันนะครับเป็นหยวนก็ประมาณ50 บาท101นะฮะแต่คนจีนเขาก็ทานกันนะครับ อันนี้ผมเร่ง ภาพให้มันสว่างขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันมืดกว่านี้นะฮะ เพื่อจะได้เห็นอะไรนะครับไม่งั้นมันจะมืดมืดสนิทไปเลยครับจริงๆแล้วก็จะเป็นแบบมืดสนิทแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ห้องน้ำเตือนไว้ก่อนว่าห้องน้ำตามจุดรถทัวร์พวกนี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยดีจะเป็นห้องน้ำแบบเก่านะครับจะเรียก ใช้ทอยเล็ต 1.0 นะครับยังแบบโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยซะเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดินทางด้วยรถทัวร์เมืองจีนอะไรแบบนี้ก็แนะนำว่าให้ทานน้ำทานอะไรน้อยๆนะครับเข้าห้องน้ำอะไรมาแต่เนิ่นๆแล้วก็กลางทางก็เตรียมอะไรมาเผื่อไว้นะครับเพราะว่ามาตรงนี้อาจจะไม่ถูกปากแล้วก็จริงๆร้านพวกนี้มันไม่ค่อย อร่อยเท่าไหร่แล้วก็มันมักแพงขายแบบ นักท่องเที่ยวไม่รู้ไปไหนนะครับนี่ก็เป็นด้านหน้ารถนะฮะของผมเป็นรถนอนนะครับเป็นแบบ ตรงนี้จริงๆก็มืดเลยครับสังเกตว่าเกณฑ์ภาพในนี้มันจะแตกนะฮะเพราะว่าขยายแสงขึ้นมา ก็ มาฝากเช่นเคยครับเรื่องราวการเดินทางครับผม